สามข้อดีของการเช็คลมยางก่อนออกเดินทาง เราจะปลอดภัยทุกเส้นทางนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับยางกันก่อนเนาะ สัมผัสผิวนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าหน้ายางค่ะ อันนี้แก้มนอกแล้วก็แก้มในนะคะ แก้มนอกแล้วก็แก้มในนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราควรตรวจเช็คลมยางหนึ่งเดือนค่ะ ประมาณสักสองครั้ง เพราะว่าไม่ว่าเราจะขับรถเดินทางไปทำงาน หรือรถจอดอยู่เฉยๆยางสามารถรั่วซึมออกมาได้นั่นเองค่ะสองค่ะ ถ้าเราเติมลมยางที่แข็งจนเกินไป จะทำให้ยางนะคะลด การสัมผัสของพื้นถนน อย่างเช่นนะคะ ฝนตกถนนลื่น ยางที่แข็ง น้ำหนักนะคะจะลงเฉพาะร่องด้านในของยาง แก้มซ้ายแก้มขวา จะให้การรับน้ำหนักไม่ดี ไม่ทรงตัว ไม่สมดุลทำให้ถนนลื่นได้พอเราวิ่งบนถนนทำให้ลื่นได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม การเติมลมยางอ่อนจนเกินไป พอเรานะคะขนสัมภาระที่หนักมากๆ จะทำให้ยางของเรายุบตัวลงไม่พอนะคะ เราวิ่งไปใช้ไปเกิดความร้อน อุณหภูมิของยางเกิดความร้อนขึ้นมา ยางทำให้บิดเสียรูปทรงทำให้ยางแตกระเบิดได้นั่นเองค่ะฉะนั้นเราต้องเติมลมยางให้เหมาะสมกับแต่ละรุ่นแต่ละคันนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจพึ่งด้วยนะคะ นึกถึงรถบ้าน ไม่ว่าจะซื้อจะขายนึกถึงพึ่งค่ะ